ครับพี่น้องบ่าวสิงคานเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวสิงคานก็สิพามาตามเลขธูปยายอายุ 91 ปีคือเก่าครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพระพอดีพี่น้อง ยายเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา ของบ่าวสิงคาน เฮาก็มาตามในกันครับพี่น้องเนาะ รู้สึกว่าเลขยายบ่เข้าสุดองค์หนึ่งได้จุดไปรอบนี้รอบเดียว ให้ตามสามมื้อครับพี่น้องเนาะ พอดีก็บ่เข้าพี่น้อง มื้อนี้วันพระเพิ่นก็จูดแล้วก็ขอโชคขอชัยต่อครับพี่น้องเนาะ เพิ่นก็บอกบ่าวสิงคานมาเฮ็ดคลิปคือเก่าครับพี่น้อง เฮาก็มาตามลืมเอาในกันครับพี่น้อง ยายอายุ 91 ปีเนาะ เลขธูป เฮาเองก็บ่ฮู้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะพี่น้อง รู้สึกว่าเลขยายที่งวดหลังนี่ยายท่านจูด ถ้ายายท่านให้ตามสามมื้อครับพี่น้องเนาะ ก็บ่เข้าครับพี่น้อง ก่อนนั้นก็ธูปยายก็เข้าอยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้วันพระพอดีพี่น้อง ยายเพิ่นก็จุดคือเก่าเนาะ เพิ่นก็ให้ผมมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ยายบอกว่าขอไปต่างประเทศเด้อพี่น้อง ไปเพื่อนบ้านคือเก่าของวันจันทร์สิฮอดนี่พี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เป็นวันเสาร์ ยายเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทายขอภูมิเจ้าที่ของยายคือเก่าครับพี่น้องเนาะ ยายเพิ่นก็รู้สึกว่าเข้าตลอดอยู่ เลขธูปยายเพิ่นก็สิขอแบบนี้เรื่อยๆครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังดีอยู่ให้บ่าวสิงคานมาเฮ็ดคลิปเพื่อให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ เพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮาคือเก่าเนาะพี่น้องเฮา มื้อนี้ก็เป็นวันพระพอดีพี่น้อง ยายเพิ่นก็เลยจุดธูปเสี่ยงทาย ขอโชคขอชัยจากภูมิเจ้าที่ของเพิ่นครับพี่น้องเฮา รู้สึกว่าเลขธูปยายสิเข้าตลอดอยู่ได้พี่น้องเนาะ ถ้าจุดวันพระนี่สิเข้าตลอดอยู่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายว่าไปต่างประเทศของวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวลาว ไปหาซื้อผลไม้อยู่ต่างประเทศ ไปเมืองลาวครับพี่น้อง หาค่าตั๋วเนาะ หาค่าเครื่องบิน ยายว่าครับพี่น้อง แต่ว่ายายลาวก็ว่าลาวก็บ่ฮู้คือกันเด้พี่น้องเนาะ บ่ฮู้ว่าสิออกตัวใด ก็เพื่อเป็นแนวทางลาวว่า คันฮู้ก็รวยแล้ว ลาวว่าจั่งซั้นครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตาม ตามแล้วก็เบิ่งในกันครับพี่น้อง เบิ่งแล้วก็พิจารณญาณนำกันครับพี่น้อง การเฮ็ดคลิปของบ่าวสิงคานเนาะ ก็เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางคือกันครับพี่น้องเนาะ เบิ่งแล้วก็ต้องพิจารณญาณได้พี่น้องเนาะ โชคไผหมานมันครับพี่น้อง บางเทื่อผมมาเฮ็ดช่วงหลังนี่ยายเพิ่นได้หลักแสน ผมยังบ่ได้พอบาทครับพี่น้องเนาะ รอบหลังนี่ยายลาวก็ได้ไปหลายเติบเนาะพี่น้องเฮา ลาวได้ไปหลายเติบ รอบหลังก็โชคไผหมานมันเนาะพี่น้อง บางเทื่อขนาดผมไปเฮ็ดคลิปผมเองก็ยังบ่ได้ตามเนาะพี่น้อง ก็เฮ็ดคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้อง เฮาก็มาตามเลขยายในกันครับพี่น้องมื้อนี้เนาะ ยายอายุ 91 ปีครับพี่น้องเนาะ วันพระพอดี วันพระน้อยครับพี่น้อง ยายเพิ่นก็จุดธูปขอไปต่างประเทศของวันจันทร์ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามหรือมาเอาแนวทางในกันครับพี่น้องเนาะ วันจันทร์นี่เป็นวันที่ 25 พอดี แม่นบ่เนาะ ประมาณนั้นล่ะพี่น้องเนาะ น่าจะเป็นวันที่ 25 ไป 25 พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็ 23 แล้ว 24 25 ประมาณวันที่ 25 พี่น้องเนาะ ของวันจันทร์สิฮอดเลย ยายว่าไปต่างประเทศครับพี่น้องเนาะ ไปเที่ยวเมืองลาวเนาะพี่น้อง เฮาก็มาเอาเลขธูปด้วยกันครับพี่น้อง เลขธูปยายเนาะ เฮาเองก็บ่ฮู้ได้ว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ ค่าตั๋วเครื่องบินจักสิแพงเท่าใดพี่น้อง เฮาก็บ่ฮู้เนาะ เฮ็ดคลิปก็เพื่อเป็นแนวทาง เฮาก็มาเบิ่งด้วยกันครับพี่น้องเนาะ เลขธูปยายอายุ 91 ปี แต่ว่าส่วนมากถ้ายายขอวันพระนี่สิเข้าอยู่ได้พี่น้องเนาะ สิเข้าอยู่ พี่น้องเฮาเนาะ เบิ่งแล้วก็พิจารณาญาณนำกันครับพี่น้อง รอบหลังนี่ยายเพิ่นจุด บ่แม่นวันพระดอกพี่น้อง ว่ามื้อนั้นถ้าผมจำบ่ผิดเนาะ รู้สึกว่าจุดวันอังคารบ่ วันอังคารบ่แม่นวันพระ ก็ไล่วันพุธแล้ววะ แล้วก็ไปวันศุกร์วันเสาร์เนาะ แต่ว่ายายเพิ่นก็ยังบ่ทันได้จูดอยู่พี่น้อง แล้วก็มาจูดวันพระนี่ครับพี่น้องเนาะ เฮาก็มาตามหรือว่าเบิ่งในกันว่าสิได้ตัวใดครับพี่น้องเนาะ แต่ว่าตอนนี้รู้สึกว่า 8 โผล่มาแล้วพี่น้องเนาะ 8 เลข 8 ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาเฮ็ดคลิป ยายอายุ 91 ปีครับพี่น้อง ยายว่าพาไปเที่ยวเมืองลาวไปหาซื้อผลไม้ครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาก็มาตามด้วยกันกับบ่าวเชียงคานครับ ของยายครับพี่น้องเนาะ อายุตั้ง 91 ปี แต่ยายลาวมักเสี่ยงโชคเนาะพี่น้อง เสี่ยงก็บ่แม่นเสี่ยงธรรมดาครับพี่น้อง หลักแสนแตกหลายรอบแล้วเนาะ ครับพี่น้องเฮา มื้อนี้เฮาก็มาเอา หรือมาเอาโชคเอาชัยนำกันกับยายเนาะพี่น้องเฮา วันพระพอดีมื้อนี้ ของบ่าวเชียงคานก็ยังดีอยู่พี่น้องเนาะ เพิ่นก็ยังคิดฮอดบ่าวเชียงคานคือเก่าอยู่ ก็ยังโทรตามให้บ่าวเชียงคานไปเฮ็ดคลิปคือเก่าพี่น้องเนาะ ผมเองก็เลยก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องหรือให้ FC บ่าวเชียงคานเนาะ หรือ FC ยายอายุ 91 ปีเนาะ บางท่านเพิ่นอาจสิเบิ่งยายตลอดเนาะ เพิ่นอาจสิเคยโชคดีกับยายอยู่ก็ว่าได้เนาะ บางท่านเพิ่นอาจสิติดตามยายเรื่อยๆ แต่เพิ่นก็อาจสิบ่เม้นมาหาบ่าวเชียงคานเนาะ แต่ว่าอันนี้ FC ยายก็หลายเติบอยู่ดอกครับพี่น้องเนาะ ก็พันสองพันคนอยู่ครับพี่น้องเนาะ ผู้เข้ามาเบิ่งคลิปยายเพิ่น แต่ก็บ่เห็นไผเม้นว่ามีโชคมีชัยนำยายเนาะ ก็บ่เป็นหยังพี่น้อง การเฮ็ดคลิป ผมเองก็เฮ็ดคลิปให้เบิ่งเนาะ เพื่อเป็นแนวทาง เบิ่งแล้วก็พิจารณาเอาครับพี่น้องเนาะ โชคไผหมานมัน ก็บ่มีไผฮู้ได้เด้พี่น้องว่าเลขสิออกตัวใดเนาะ ผมเองบ่าวเชียงคานก็ยายให้โอกาสก็มาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องหรือให้เอฟซีบ่าวเชียงคานเบิ่งเนาะพี่น้องเฮา ต้องเข้ามาเบิ่งหรือเอาด้วยกันครับพี่น้อง มื้อนี้ก็วันพระพอดีเนาะ ยายเพิ่นก็จุดธูปเสี่ยงทาย แล้วก็โทรหาผม ให้ผมมาเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเนาะพี่น้องเฮา ผมเองก็ขอบคุณหลายๆ เอ้ย ยาย ขอบคุณหลายๆ ช่วงนั้นลาวได้แสนกว่าบาท เพิ่นก็แบ่งบ่าวเชียงคานใช้อยู่ 1,000 ครับพี่น้องเนาะ ก็ขอบคุณยายหลายๆ อายุมั่นขวัญยืนเนาะยายเนาะ อายุมั่นขวัญยืน อยู่กับลูกและหลานโดนๆ เนาะยาย ผมเองก็ขอบคุณหลายๆ เด้อยาย ที่ให้โอกาสบ่าวเชียงคานไปเฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางให้เอฟซีหรือพี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ บางเทื่อคลิปก็หายากเด้พี่น้องเนาะ คลิปทางนี้ก็อาจจะหายาก พี่น้องเฮา บางเทื่อก็ โอ้ เพื่อสิได้อาจารย์แต่ละหม่องเนาะ เพื่อเพิ่นสิเฮ็ดให้ครับพี่น้อง บางเทื่อการหาก็อยากให้เข้าทุกหม่องละพี่น้องเนาะ แต่มันก็บ่เข้าก็เฮ็ดจั่งใดพี่น้อง บางเทื่อเข้าแหน่หลุดแหน่ก็เป็นของธรรมดาเด้อพี่น้องเนาะ เข้าแหน่หลุดแหน่เนาะ มื้อนี้ก็ผมเองก็มาตามเลขธูปยายแล้วเด้อพี่น้องเฮา ตามเลขธูปยายคือเก่าครับพี่น้องของบ่าวเชียงคานเนาะ ตอนนี้ 6 มาแล้วครับพี่น้องเนาะ 86 ออกมาแล้วเด้อพี่น้อง 86 เลขธูปยาย 86 ครับพี่น้องเนาะ ตามสายตาบ่าวเชียงคาน 86 ครับพี่น้อง ชัดแจ๋วดี เฮาก็มาเบิ่งหรือเอาในกันกับบ่าวเชียงคานครับพี่น้องเนาะ 86 ในใจผมว่าติด 0 บ่พี่น้อง มาลุ้นในกัน แต่งวดวันจันทร์นี่ผมมัก 0 พี่น้อง มักคือผมบ่ 0 ติดมาบ่ครับพี่น้องเนาะ 860 บ่พี่น้อง ส่วนมากวันจันทร์นี่สิติด 0 เนาะ โชคไผหมานมันครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทาง ไผชอบก็ตาม ไผบ่ชอบก็ผ่านครับพี่น้องเนาะ ถ้าชอบตามยายก็ตามเด้อพี่น้อง แต่สุดวงหนึ่งยายบอกว่าจะตามหลายเด้อ ลาวว่า ลาวก็ฮู้อยู่เด้อพี่น้องเนาะ บอกคันตามก็ตามเบาๆ เพิ่นว่า เพราะว่ามันเข้ามาสองงวดแล้ว งวดนี้ก็บ่อยากให้ตามหลาย ลาวว่าตามก็ตามเบาๆ ลาว ยายลาวก็ยังฮู้อยู่เด้อพี่น้องเนาะ ว่าเลขลาวสิบ่เข้า ลาวก็ยังบอกล่วงหน้าอยู่ มื้อเช้าลาวว่ามื้อนี้วันพระบ่าวเชียงคาน ลาวขอวันพระอีกเนาะพี่น้อง ส่วนถ้าขอวันพระในส่วนมากมันสิเข้า ลาวว่า เฮาก็มาเบิ่งลืมเอาในกันกับบ่าวเชียงคานเนาะพี่น้องเฮา 86 อีหยังเนาะพี่น้อง โผล่มาหน่อยเดียว แต่วันจันทร์นี่ผมเองบ่าวเชียงคานก็มัก 0 พี่น้องเนาะ นะ โชคไผหมานมันครับพี่น้อง มักไผมักมันเนาะ มักค่อยตามพี่น้อง บ่มักก็ผ่านไป เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะ วันนี้ผมเองบ่าวเชียงคานก็มาตามเลขธูปยายอายุ 91 ปีคือเก่า ตัวเลขก็ 86 อีหยังเนาะกำลังโผล่อยู่ 86 ออกมาแล้วพี่น้อง ชัดแจ๋วดี 86 ครับพี่น้องเนาะ หรือจะเป็น 0 คือผมคิดไว้บ่พี่น้องเนาะ น่าจะเป็น 0 จริงๆ แหละ เบิ่งแล้วนะพี่น้อง อันเก้านะสิตัดไปแล้ว มันยาวๆ นี่ คันบ่แม่น 9 ก็ 0 แล้วพี่น้อง เบิ่งแล้วนะ ถ้าบ่แม่น 9 ก็ต้อง 0 นะ เบิ่งในกันครับพี่น้อง เป็น 0 หรือเป็น 9 แต่ผมเองก็มัก 0 แล้วพี่น้องเนาะ โชคไผหมานมันเด้อพี่น้องเนาะ โชคไผหมานมันครับพี่น้องเนาะ เฮ็ดคลิปเพื่อเป็นแนวทางเด้อพี่น้องเฮา ทำคลิปเพื่อเป็นแนวทาง มื้อนี้มาตามเลขธูปยายไปต่างประเทศครับพี่น้องเนาะ ไปลาวครับพี่น้อง ไปเมืองลาวเนาะ ไปต่างประเทศ ไปเมืองลาว ไปหาซื้อผลไม้อยู่เมืองลาวครับพี่น้องเนาะ มื้อนี้ยายว่าให้มื้อนี้ไปเด้ ซื้อตั๋วไปวันจันทร์เด้อพี่น้อง วันจันทร์ของวันที่ 25 ยายว่า อ้าว 0 อีหลีพี่น้องเนาะ ครับ เลขยาย 860 เด้อพี่น้อง สรุปตัวเลข 860 ชัดเจนดีครับ ตัวเลข 860 ชัดเจนดีครับพี่น้อง ผมเองบ่าวเชียงคานขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมเนาะ แล้วก็สวัสดีครับผม